หรือว่าระบบเงินกระดาษระบบ fiat เนี่ยนะครับจะใกล้หมดยุคซะแล้ว หลังมีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะนำมาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard มาใช้ในการ back ค่าเงินทำการค้าขายกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นไปได้มากแค่ไหนโลกเราจะย้อนกลับไปเมื่อมาเกือบ100 ปีที่แล้วจริงๆเหรอ เพราะอะไรเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของมาตรฐานทองคำหรือว่า Gold Standard ที่โลกเราเนี่ยไม่ได้อยู่มาตรฐานนี้มานานแล้วนะครับเพราะเราอยู่ในยุคที่ดอลลาร์รุ่งเรืองใช้ระบบของดอลลาร์ใช้เงินดอลลาร์หรือพันธบัตรอเมริกาในการ back ค้ำประกันค่าเงินของตัวเองนะครับหากจะย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับเราเคยใช้ Gold Standard เหมือนกันแต่ว่าก็เกือบจะ100 ปีนั้นแล้ว แล้วก็มีปัญหามากมายเช่นเงินฝืดอีกทั้งเนี่ยนโยบายทางการเงินก็ยังจำกัดด้วยเนาะไม่สามารถสร้างความยืดหยุ่นได้เหมือนในสมัยใช้เงินกระดาษอะไรแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็มีข่าวเรื่องของ Gold Standard ออกมาแพร่มๆให้เราได้ยินกันนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเฮ้ยอาจจะนำ Gold Standard เข้ามาใช้หรือเปล่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของสงครามที่เราได้เห็นกันอยู่นะการแบ่งแยกทางด้านภูมิประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งการแบ่งแยกระบบการเงินอีกด้วยระบบการเงินที่เคยเป็นหนึ่งเดียวใช้ระบบดอลลาร์ระบบ SWIFT เนี่ยดูเหมือนจะต้องแยกเป็นหลายสายเลยครับเราประเทศอีกฝั่งหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นมิตรพันธมิตรอะไรมากสำหรับทางอเมริกาอย่างเช่นรัสเซียและก็จีนเนี่ยนะครับก็มีการสะสมทองคำเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมีการลดทอนเงินดอลลาร์ใน reserve ของตัวเองและท่ามกลางการ sanction ต่างๆนานามากมายนะครับเป็นไปได้ไหมว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะเอาทองคำมาเป็นสิ่งที่ back ค่าเงินตัวเองและสร้างความน่าเชื่อถือจนนำไปซึ่งถึงมาตรฐานทองคำในอนาคตต่อไปครับแต่ก่อนจะไปจุดนั้นเนี่ยขอเล่าย้อนไปในอดีตก่อนว่าทำไมมาตรฐานทองคำถึงจำเป็นนะครับทำไมโลกเราถึงเชื่อมั่นไอ้หินสีทองสีเหลืองๆนี่ซะเหลือเกินนะครับต้องบอกว่าในสมัยเมื่อมัน100 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับโลกเราเนี่ยมีการค้าขายกันข้ามประเทศต่างๆนะครับแต่ว่าเงินสกุล local เงินกระดาษของแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นานาชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยอมรับนะอยู่ดีเงินนี่กลายเป็นเศษปุ๋ยผงหรือชำระหนี้ชำระอะไรไม่ได้แลกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับนั้นการที่ทำงานร่วมกันก็ต้องมีเงินที่เป็นเงินกลางที่ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นร่วมกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันก็เถอะแต่ก็ยอมรับเงินตรงนี้เหมือนกันนั่นคือตัวทองคำนั่นเองครับหากจะกล่าวคือว่าในประเทศเนี่ยก็ใช้เงินสกุลอะไรก็ใช้ไปถึงแม้ว่ารัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจในสมัยนั้นก็สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยใช้เงินสกุลตราเงินตราของตัวเองได้นะครับแต่นานาชาติเนี่ยเขาไม่ได้ยอมรับเงินของเราถูกไหมก็ต้องใช้ตัวกลางเช่นทองคำที่ทุกคนเนี่ยนะครับยอมรับร่วมกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจจะรักษามูลค่าได้ไม่ขึ้นตรงต่อใครไม่มีใครมีอำนาจจะทำให้มันหายไปหรือไม่มีใครครอบครองมันคนเดียวทั้งหมดครับการผลิตทองคำก็ทำได้ทั่วโลกถูกไหมก็เรียกว่าเป็นการ decentralize ระดับหนึ่งครับแต่หากพูดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าทองคำเนี่ยเป็นเหมือนตัวกลางที่ทำให้นานาประเทศเนี่ยนะครับสามารถทำงานทำเศรษฐกิจค้าขายร่วมกันทำข้อตกลงกันได้ก็คงจะไม่ผิดนะครับแต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าในปี 1945 เนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางกลุ่มของอเมริกาก็เป็นประเทศที่ชนะสงครามแล้วก็ถือครองทองคำเยอะสุดในโลกประมาณ 8,000 ตันนะครับและมีเขตเศรษฐกิจที่ ยิ่งใหญ่มากของโลกเลยครับได้ทำการร่างกฎระเบียบโลกใหม่นะครับเลยก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ทองคำแล้วเพราะมันใช้ยากนะคุณเอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปเป็น reserve currency สิเอาเป็นเงินทุนสำรองสิแล้วกู้เป็นดอลลาร์ที่มันใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเงินดอลลาร์เนี่ยมีทองคำเก็บไว้หรือว่าเอาเงินดอลลาร์มาแลกทองคำได้จริงๆหรือพูดอีกนัยนึงเนี่ยเงินดอลลาร์ก็ทัดเทียมหรือเทียบเท่าทองคำนั่นเองเพราะมาแลกทองคำได้แท้จริงแล้วเป็นการประเทศที่ยิ่งใหญ่มากรวยมากใช้เงินดอลลาร์ทำให้เศรษฐกิจคุณเติบโตได้ดีกว่านั่นเองครับหลังจากนานาประเทศเนี่ยที่เคยต่างคนต่างอยู่มีระบบของตัวเองพึ่งพาตัวเองแล้วก็ใช้ทองคำเป็นศูนย์กลางเนี่ยครับแต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคุณใช้ดอลลาร์คุณเข้าระบบดอลลาร์คุณมีเขตเศรษฐกิจมีการซื้อขายกับทางอเมริกาการกู้หนี้ยืมสิน ecosystem ของเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็เติบโตขึ้นมาและการที่เข้าไปใช้ระบบนั้นเนี่ยให้ประเทศคุณเติบโตได้ดีกว่าใช้ระบบดั้งเดิมด้วยครับซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่สามารถเชื่อใจใครได้ถูกไหมครับก็ต้องเป็นทองคำเนาะแต่วันนั้นเนี่ยนะครับคุณเชื่อใจอเมริกาพี่ใหญ่ได้ไหมเพราะเขาได้ยิ่งใหญ่มากนะครับมีทั้งเงินดอลลาร์ทั้งกองทัพมีทั้ง network ของการกู้ยืมเงินเขตเศรษฐกิจการบริโภคที่เยอะทุกคนก็เข้าตามเขาแล้วก็เป็นมาตรฐานระบบเดียวกันหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือคุณเชื่อใจอเมริกาในการทำการค้าขายระหว่างประเทศได้แล้วครับซึ่งเห็นภาพมากขึ้นนะครับคือเมื่อก่อนนะคุณใช้ทองคำเพราะคุณไม่เชื่อใจใครถูกไหมกลัวไงนะฮะก็ต้องใช้ทองคำเนี่ยที่แบบว่าเป็น asset ที่ไม่ต้องเชื่อใจใครถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยอเมริกาพี่ใหญ่ละนะคุณก็เชื่อใจอเมริกาได้สิพอเชื่อใจกันปุ๊บเนี่ยต้นทุนทางการเงินมันก็ถูกต้องหมดนะครับโลกเราเนี่ยก็เข้าสู่ยุค globalization ครับซึ่งข้อดีของความเชื่อใจหรือการทำรวมศูนย์เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณจะได้สินค้าราคาถูกคุณไม่ต้องเสียต้นทุนนู่นนี่นั่นมากมายอย่างเช่นประเทศของคุณเป็นประเทศเขตร้อนผลิตข้าวได้ดีก็ผลิตข้าวไปถูกไหมแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยก็มาซื้อข้าวจากคุณครับพอเข้าสู่ยุคนี้เนี่ยทั้งโลกนะบริษัทต่างๆก็เน้นเรื่องของ maximal profit นะครับหรือว่าทำผลกำไรสูงสุดลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดนะจัดสรรหาวัตถุดิบอะไรเนี่ยที่ราคาถูกสุดจากทั่วโลกนะครับทุกคนมีมาตรฐานเดียวกันใช้ระเบียบอะไรเดียวกันแบบนี้ค่าเงินเดียวกันองค์กรการค้าเดียวกันระบบ SWIFT อะไรเดียวกันหมดครับซึ่งเรียกว่าระบบ dollar system เนี่ยนะครับก็ work มากๆในช่วงเวลานั้นเลยนะครับแต่การรวมศูนย์เนี่ยหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของตัวกลางถูกไหมฮะประเทศที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจมากๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะครอบคลุมสร้าง network หรือสามารถที่จะได้แต้มต่อจากประเทศอื่นๆก็ตามนะครับถ้ามีหลายประเทศเนี่ยก็ไม่อาจจะอยู่ภายใต้ของเงินดอลลาร์สักเท่าไหร่อาจจะมีอิสระทางด้านการเงินของตัวเองนะครับแล้วก็มีระบบของตัวเองฮะอย่างเช่นจีนเองหรือทางรัสเซียเองที่เขาเติบโตขึ้นมาครับและล่าสุดนะครับความขัดแย้งเนี่ยก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลามไปถึงเรื่องของสงครามที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับระบบโลกที่เคยเชื่อมโยงกันเนี่ยก็โดนการ sanction ทำให้ทุกคนต้องหา supply chain ใหม่วุ่นกันไปหมดเลยหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยใครถูกก็เอาคนนั้นแหละเช่นยุโรปเองก็จะพึ่งพารัสเซียเยอะเพราะว่ามันใกล้ครับแล้วก็ต้นทุนพลังงานรัสเซียมันถูกมากแต่พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยเรื่องของ politics โลกแยกการ sanction แล้วเนี่ยนะครับนานาประเทศเนี่ยต้องคิดใหม่บริษัทต้องคิดใหม่เมื่อก่อนนี่ต้องเอาถูกไว้ก่อนถูกไหมฮะเอาผลตอบแทนสูงๆนะครับต้นทุนต่ำๆอะไรอย่างนี้แต่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนแนวคิดแล้วครับไม่ใช่ทุนนิยมแบบดั้งเดิมแล้วแต่เป็นแนวเอาความอยู่รอดเป็นที่ตั้งเอาความยืดหยุ่นเป็นที่ตั้งนั่นเองครับถึงแม้บางประเทศเนี่ยจะต้องผลิตน้ำมันที่ราคาที่สูงขึ้นแพงขึ้นนะครับแต่เมื่อแลกกับความมั่นคงของประเทศแล้วก็สมควรทำอย่างเช่นญี่ปุ่นเองก็ต้องผลิตข้าวแล้วก็ ชาวนาได้ตังค์เยอะถูกไหมแล้วคนก็กินข้าวราคาแพงหรือแม้แต่ทางอังกฤษเนี่ยก็ต้องยอมขุดน้ำมันราคาแพงนะครับถึงแม้ว่าจะแพงกว่าไปซื้อข้างนอกนั้นแต่เรื่องของความมั่นคงเองก็สำคัญครับหรือพูดอีกมุมหนึ่งคือตอนนี้โลกเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาไม่ได้เชื่อใจกันเหมือนก่อนโลกเนี่ยไม่เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวแล้วเริ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกและก็เริ่มที่มีแนวคิดว่าต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเองนั่นเองครับพอมันเป็นธีมการอยู่รอดการมั่นคงแล้วเนี่ยครับเรื่องของพลังงานแล้วก็อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะพลังงานอาหารแร่มีค่าพวกนี้ครับและซึ่งรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ถือครองตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่ารัสเซียเนี่ยก็โดนโจมตี sanction ต่างๆนามากมายจากชาติตะวันตกนะครับทำให้ความน่าเชื่อถือของระบบการเงินของระบบเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็เรียกว่ายับยุยี่เละเทะไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอใช้ได้ทองคำมาเนี่ยทองคำเป็นสิ่งที่ทุกคนเชื่อถือร่วมกันเนาะไม่ต้องมีใครบอกว่าทองคำมีค่าหรือไม่ต่อให้จะโดนแบนโดนอเมริกาบอกจะแบนก็ตามแต่ทองคำนั้นก็ยังมีค่าอยู่ครับซึ่งตอนนี้ทองคำรัสเซียมีมา140 billion ดอลลาร์เลยนะครับหรือประมาณ 2,300 ตันครับแต่มากไปกว่านั้นนะครับนอกจากจะใช้ทองคำในการ back แล้วเนี่ยยังใช้เรื่องของพลังงานเรื่องของแก๊สธรรมชาติน้ำมันเนี่ยในการ back ค่าเงินของตัวเองอีกด้วยนะครับนั่นก็คือสามารถที่จะเอาเงินของรูเบิลเนี่ยนะครับมาซื้อน้ำมันที่รัสเซียได้ครับพอเอาน้ำมันเนี่ยมา back เงินรูเบิลนะครับก็ทำให้เงินรูเบิลเนี่ยมี demand มีความต้องการเข้ามาสูงขึ้นครับอย่างเช่นประเทศสโลวาเกียเนี่ยนะครับก็มีท่าทีที่จะใช้เงินรูเบิลในการชำระเงินค่าแก๊สธรรมชาตินั่นเองนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานเป็นสิ่งที่จำเป็นนะถึงแม้ว่าสโลวาเกียก็เป็นประเทศหนึ่งประเทศนะครับที่อยู่ในนาโต้ด้วยนะก็เรียกว่าไม่ถูกกับทางรัสเซียนะครับแต่เรื่องของความมั่นคงเนี่ยของประชากรเรื่องของพลังงานเป็นสิ่งที่จำเป็นนะยังไงอาจจะต้องมองข้ามเรื่องของ sanction นั้นก่อนนะเอาพลังงานมาก่อนครับเพราะพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าครองชีพนะฮะหรือว่าต้นทุนของประชาชนแต่ละประเทศครับอย่างเช่นทางอังกฤษเองเนี่ยก็เห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยประชาชนเนี่ยก็เริ่มมีการประท้วงแล้วนะฮะเพราะว่าราคาก๊าซธรรมชาติพลังงานมันสูงขึ้นเยอะครับอย่างล่าสุดนี่ครับรัฐมนตรีศรีลังกาเนี่ยลาออกทั้งคณะเลยนะครับหลังประชาชนลุกฮือประท้วงเรื่องข้าวยากหมากแพงนั่นเองครับและไม่พอนะครับรัสเซียยังมีแผนการในการส่งออกวัตถุดิบนะครับหรือว่าสินค้าการเกษตรเนี่ยเป็นรูเบิลในอนาคตอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าเพิ่ม demand ของทางรูเบิลให้มีการใช้งานมากขึ้นครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยนะครับรัสเซียพยายามจะใช้ทรัพย์สินที่เป็นสิ่งจำเป็นและสินต้นน้ำเนี่ยนะครับเช่นน้ำมันทองคำนะครับแร่มีค่าสินค้าการเกษตรเนี่ยนะครับมา back ค่าเงินของตัวเองของรูเบิลเอาไว้ครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้นะครับค่าเงินต่างๆเนี่ยก็ back ด้วยหนี้พันธบัตรรัฐบาลถูกปะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ในการที่จะเบี้ยวหนี้หรือพูดอีกนัยหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีทรัพย์สินจริงๆในการ back อะไรขนาดนั้นครับในฝั่งของพลังงานเราเห็นภาพแล้วว่ามันอันตรายแล้วก็คอขาดบาดตายมากนะครับทำให้ประเทศที่ sanction เนี่ยต้องกลับลำมาซื้อน้ำมันสกุลรูเบิลนะฮะซึ่งอาหารเองเนี่ยก็คอขาดบาดตายไม่แพ้กันเลยครับตอนนี้เนี่ยมีหลายประเทศเช่นฮังการีนะฮะทางอียิปต์เนี่ยทำการงดนะครับระงับการส่งออกธัญพืชแล้วนะเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตอาหารภายในประเทศครับซึ่งหากมองโดยภาพรวมๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่แค่ทองคำอย่างเดียวที่เป็นทรัพย์สินในการ back ค่าเงินของรัสเซียอาจจะไม่ใช่ gold standard แบบดั้งเดิมสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูเหมือนว่าเงินสกุลของพวกเขาเนี่ยจะมีทรัพย์สินที่จับต้องได้จริงๆที่ มีตัวตนมีค่าจริงๆ เช่นน้ำมันอาหาร หรือค่าของจำเป็นต่างๆในการ back ค่าเงินอันนั้นเอาไว้ครับและหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจนั่นคือตัวหนี้ต่อ GDP ของรัสเซียเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับประมาณ 19% เท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้าโควิดมีมาแค่ 13% เท่านั้นครับแต่ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับหนี้ต่อ GDP ของอเมริกาเนี่ยก็พุ่งสูงถึง 133% เลยครับก็เรียกว่าห่างกันค่อนข้างเยอะครับเอาจริงนะหากมองเรื่องของพื้นฐานของ asset เนี่ยนะครับในการ back ค่าเงินก็ต้องยอมรับว่าเงินรูเบิลรัสเซียเนี่ยมีหลักประกันทรัพย์สินสินค้าธรรมชาติแล้วก็พวกพลังงานค้ำแล้วก็หนี้ค่อนข้างต่ำอีกด้วยก็ถือว่าสกุลเงินที่ค่อนข้างมีพื้นฐานรองรับแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับตามพื้นฐานนะแต่เรื่องการโดน sanction อะไรนี้อาจจะอ่อนแอไปก็ได้ครับและสิ่งหนึ่งที่น่าจับตาที่สุดนะครับนั่นคือการที่รัสเซียเนี่ยก็มีท่าทีป้วนเปี้ยนเกี่ยวกับเรื่องของบิตคอยน์นะครับอย่างเช่นรัสเซียได้เคยไปเปรยนะครับว่าอาจจะรับนะบิตคอยน์เนี่ยในการชำระพวกน้ำมันในอนาคตอีกด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรนะฮะซึ่งหลายคนก็รู้แล้วว่าจริงๆเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นทองคำดิจิตอลถูกไหมแล้วก็มีความที่ไร้ตัวกลางนะครับแล้วก็เป็น trustless ไม่ต้องเชื่อใจใครความจริงมันเหมือนกับทองคำเลยครับที่ว่าคุณจะเป็นโจรไม่ว่าคุณเป็นผู้ร้ายเนี่ยแต่คุณถือทองคำทองคำนั้นก็มีค่าในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็เป็นระบบกลางนะครับที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครไม่มีใครสามารถเซ็นเซอร์ชิพมันได้กีดกันมันได้จะแบนมันได้หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือมันเป็นเงินที่ไม่ได้เลือกฝักเลือกฝ่ายไม่ได้เลือกข้างไม่เลือกสีผิวไม่ได้เลือกว่าคุณเป็นหมาเป็นแมวดังนั้นเนี่ยพอคนทั้งโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อใจกันนะครับแต่ว่าการที่ไม่เชื่อใจกันแล้วมาทำอะไรร่วมกันได้เรื่องของ Bitcoin เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นในทางเลือกนั้นเลยครับอีกทั้งยังมีท่าทีใหม่นะครับนั่นคือรัสเซียจะไม่ทำการแบนนะพวก crypto mining ที่แบบว่าขุดที่บ้านอะไรแบบนี้ด้วยครับซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศเหมือนกันนะที่แบบว่าแบนเหมืองเลยเช่นจีนอย่างเงี้ยแบนหมดไม่ให้ใช้แบนคริปโตหมดแต่รัสเซียเหมือนจะเปิดกว้างตรงนี้มากขึ้นครับเลยว่าเขาเห็นอะไรกับหนทางทางรอดในตัวคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่าครับขณะที่วันนี้ถ้าโลกเนี่ยกลับมาใช้ทองคำในการ back สกุลเงินหรือส่วนหนึ่งเนี่ยทำการ back ด้วยทองคำเนี่ยมันจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งคนก็รู้ว่าทองคำมันฝืดไงมันหายากอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีต่อการขยายของเศรษฐกิจถูกไหมแต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยมันฝืดก็จริงแต่มันทำให้เสถียรภาพของสกุลเงินเนี่ยมันเข้มแข็งนั่นเองครับเพราะการสร้างหนี้ที่ไม่มี limit เนี่ยนะครับการพิมพ์เงินที่ไม่มี limit เนี่ยสุดท้ายมันก็จบไม่ค่อยสวยสักรายนะหรือแบบว่าสกุลเงินต่างๆนะที่พ่ายแพ้พังไปในอดีตเป็นหลักร้อยปีเนี่ยครับทั้งสเปนทั้งฮอลันดานะครับทั้งอังกฤษเนี่ยก็สูญเสียมูลค่าของไปอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็มีอีกหลายสกุลมากเลยนะที่แบบว่าเคยเกิดเคยรุ่งเรืองแล้วก็พังไปและส่วนใหญ่เนี่ยพังไปด้วยหน้าตาเดิมๆคือการพิมพ์เงินการสร้างหนี้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดทอนมูลค่าของตัวเองนะครับซึ่งเราเองก็ไม่ได้รู้ว่าตอนนี้เงินกระดาษที่ทุกวันนี้เนี่ยมันจะเสื่อมค่าด้อยค่าไปหรือเปล่าเพราะทุกคนดำเนินทิศทาง pattern รูปแบบเดียวกันเลยครับซึ่งในทางรัสเซียเนี่ยก็ทำการเก็บสะสมทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเป็น gold standard จริงๆมันจะมูลค่าเท่าไหร่นะครับสิ่งนี้เนี่ยมันเคยมีคนพูดนะคือคุณจิมรกาศนะครับเขาบอกว่าถ้าเอา money supply ทั้งหมดของโลกนะครับตัว M1 M0 มา back ด้วยตัวทองคำเพียงแค่ 40% เท่านั้นในการที่จะผลิตเงินใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยจะมีมูลค่าถึง 14,000 เหรียญเลยนะครับถ้า scenario นี้ถ้าทิศทางสันนิษฐานนี้มันเป็นจริงนะจะไปถึงเป็นหนักหมื่นเหรียญตอนนี้พันเหรียญอ่ะเป็นหมื่นเหรียญเพราะว่า ทองคำมันมีพอนะต่อการ back ค่าเงินอยู่แล้วแต่เพียงแต่ต้องราคาเท่าไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งเป็นไปได้ไม่ได้อย่างไรหรือ back ส่วนหนึ่งอะไรยังไงเดี๋ยวไม่ทั้งใช้ทรัพย์สินบิตคอยน์มา back ไหมหรืออาหารพลังงานมา back หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูที่ทางอนาคตนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าโลกเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคที่เน้นความมั่นคงของประเทศมากกว่า productivity มากกว่า efficiency หรือมากกว่าระบบทุนนิยมที่ต้องเน้นถูกเน้นเร็วเน้นกำไรสูงสุดนั่นเองนะเน้นความปลอดภัยก่อนดีกว่านะครับขอบคุณที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็เชิญชวนนะครับสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยข้างล่างนี้เขียนว่าสมัครหรือว่าจอยข้างล่างนี้นะครับเพียงแค่เดือนละ150 บาทก็มีคอนเทนต์พรีเมียมที่แบบมาเสิร์ฟให้กันแทบทุกวันเลยนะครับรวบรวมคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก macroeconomic นะครับเรื่องของหนี้สินนะครับเรื่องของทองคำ silver สินค้าโภคภัณฑ์ในฝั่งของคริปโตก็มี Bitcoin Ethereum แล้วก็พวก DeFi NFT ต่างๆนานาก็จะมี research มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับพร้อมทั้งมีกลุ่มห้องเรียนวงในกลุ่มปิดที่มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับแล้วใกล้ๆอันนี้จะมีการจัดกิจกรรมให้มาเจอหน้ากันอีกด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็กดสมัครข้างล่างนี้เลยนะหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับไม่รู้ทำอะไรกดสมัครก็ถือว่าเป็นการ support ช่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.